งานของผมนะครับเป็นงานที่ต้องออกไปโน่นมานี่นะฮะไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่ โน้ตบุ๊กครับจึงเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สื่อสารฮะที่ช่วยผมทำงานระหว่างวันและพักผ่อนได้เป็นอย่างดี ซึ่งในระหว่างวันนะฮะผมก็ใช้โน้ตบุ๊กในการเช็คคิวงาน อ่านอีเมล อ่านบทละครนะฮะส่วนในเวลาว่างครับผมก็ใช้เจ้าโน้ตบุ๊กนี่แหละครับในการเล่นเกมนะฮะดูหนังอ่านข่าวสารต่างๆ รวมถึงใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการติดต่อกับเพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับของผมด้วยครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเลือกใช้เมาส์ที่ดีมีคุณภาพนะฮะเพื่อสะดวกต่อการใช้งานกับโน้ตบุ๊กของผมครับ และในวันนี้นะครับทาง Microsoft ก็ได้นำเมาส์รุ่นใหม่นะฮะที่อยู่ในคอลเลกชัน Limited Edition Artist Series ตัวนี้ครับ Microsoft Wireless Mobile Mouse สามห้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับนำมาให้ผมทดลองใช้ด้วยนะฮะซึ่งหลังจากใช้แล้วเนี่ยผมพูดได้คำเดียวเลยครับว่าผมรับรู้ได้ถึงความสะดวกรวดเร็วนะครับง่ายต่อการพกพาและยังง่ายต่อการใช้งานด้วยฮะที่สำคัญนะครับเมาส์ตัวนี้นะครับทาง Microsoft เนี่ยยังได้เชิญศิลปินจากทั่วโลกเลยนะครับมาร่วมออกแบบให้เราได้ใช้กันอย่างอินเทรนด์ด้วยครับ ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับที่เราสามารถเลือกเมาส์ที่มีลวดลายแบบที่เราชอบได้ รุ่นที่ผมชอบนะครับก็คือรุ่นที่ออกแบบโดยศิลปินชาวญี่ปุ่นครับเคนโซมินามิฮะซึ่งลวดลายเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ถึงการเชื่อมต่อของเส้นสายและความเร็วครับแต่ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับเพราะว่าบางวันเนี่ยผมก็ใช้อันที่สควอคที่เป็นศิลปินนักวาดภาพประกอบชาวฝรั่งเศสเป็นคนออกแบบครับและที่น่าสนใจนะฮะก็ยังมีของซีน่าเพอร์เซนศิลปินจากสต็อกโฮล์มครับทัชโมนะครับศิลปินจากออสเตรเลียครับกับงานแนวดิจิตอลแล้วก็ยังมีของเซลิซูด้วยนะฮะศิลปินจากเซี่ยงไฮ้ โดยเฉพาะในแง่ของการใช้งานนะฮะก็คือเทคโนโลยี BlueTrack นั่นเองครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ อ่าเห็นไฟสีฟ้านี่ไหมครับซึ่งเจ้าเทคโนโลยี BlueTrack นี่แหละครับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถใช้งานเมาส์ตัวนี้ได้ทุกที่เลยครับและยังให้ความแม่นยำที่เหมือนเดิมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานบนพื้นหินนะครับพื้นไม้ พื้นกระจกบางชนิด แม้กระทั่งพื้นพรมก็ยังใช้ได้ครับ เจ๋งไหมล่ะครับ ตัวรับสัญญาณ nano transceiver ที่อยู่ใต้เมาส์นะครับมีขนาดเล็กกระทัดรัดและใช้งานสะดวกครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเสียบค้างไว้ที่โน้ตบุ๊กนะฮะก็สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกครับแต่ถ้าใครอยากเก็บให้เรียบร้อยก็สามารถเก็บไว้ที่ใต้เมาส์ได้ครับผม ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับเรียกได้ว่าใช้กันลืมเลยครับเพราะว่าเมาส์ตัวนี้นะฮะสามารถใช้ได้ถึงแปดเดือนโดยไม่ต้องเปลี่ยนครับยังมีที่เปิดปิดสำหรับช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับอ่าและอีกเรื่องหนึ่งครับถึงแม้ว่าผมจะใช้เมาส์ตัวนี้หลายชั่วโมงครับดีไซน์ที่รับกับอุ้งมือของผมนะครับสามารถทำให้ใช้ได้อย่างสบายมือครับ ส่วนเพื่อนของผมที่ถนัดมือซ้ายนะครับเขาก็สามารถใช้ได้สบายเข้ามือเหมือนกันครับเยี่ยมมากๆครับและพวกคุณนะฮะสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ในราคาที่เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆครับ